สองทางทางแรกผม search บนอินเทอร์เน็ต กับทางที่สองเพื่อนผมเนี่ยเขาโทรมาบอก ผมพอดีรถมันมีปัญหาแล้วผมก็ถามเพื่อนว่า เฮ้ย ควรจะแก้ไขที่ไหนดีปัญหาเนี่ยแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีแบตเตอรี่ไฮบริดซึ่งแบบ ราคาฟังเป็นผู้เป็นคน ไม่ใช่แบบทะลุทะลวงฟ้าทะลุทะลวงโลกคือที่นี่ผมก็เลยเข้า search เข้ามาดูเองแล้วก็เลยเจอก็เลย ลองติดต่อมาดูก็เนี่ยครับเรียบร้อย ผมสังเกตหน้าจอรถตัวเองเนี่ยหน้าจอผมเนี่ยมันคือผมใช้ Cayene อยู่แล้วก็ไอ้ Hybrid S คือมันเต็มแล้วลงวูบหลบเหลือขีดเดียวมาก ขึ้นเร็วลงเร็วเกินไปหลังๆเนี่ยอาการที่เริ่มออกจริงๆจังๆเนี่ยแต่ตอนนั้นน่ะแรกๆยังไม่เท่าไหร่ หลัง เริ่มจะมีอาการที่สังเกตได้ก็คือ ขั้นแรกก็คือระบบเริ่มไม่ค่อยตัดเป็นไฮบริดเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะวิ่งวิ่งวิ่งเป็นน้ำมัน แล้วก็ จะสังเกตได้เลยว่ารถกินน้ำมัน เพราะว่ามันไม่เข้าโหมดไฟฟ้าเลย จะเข้าเฉพาะแบบจอดอยู่กับที่ออกตัวความเร็วต่ำๆอะไรอย่างนั้นนะมันถึงจะทำงานกับอย่างที่สองหนักๆในที่สุดท้ายเนี่ยต้องเข้ามาจริงๆคือ ขับขับอยู่ดับ ดับเอง ก็เลยไม่ใช่ละ <laughs> ก็เลยต้องมาทำเนี่ยแหละครับเนี่ยการที่ผมเห็นความแตกต่างเลยนะคือปกติเนี่ยใช่ช่วงของเกียร์
เวลาเกียร์ สับเปลี่ยน
ใช่สับเปลี่ยนระหว่างไฮบริดกับไอเนี้ย
นี่ smooth เลย
ของเดิมแม่งมีแบบบางทีแม่งวืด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 นิดๆมี
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
นี่มันเหมือนกับไฟกูพอละ
นี่มัน smooth
กูมีกำลังละ
ครับ
กูจัดได้ละ <laughs> เนี่ย
คือ
ผมแม่งไม่กล้า kick down เลยนะกลัวแม่งเกียร์วืดไปเลยไง
ครับ ออก
กำลังมันดีขึ้นละ ดีกำลังดี ไม่ต้องอัดแล้วรู้ละกำลังดี
ว่า
คนละคันนะครับ <laughs> ผมบอกได้เลยคืออย่างที่บอกคือครั้งแรกเนี่ยจากครั้งแรกที่ตอนที่เรา test ก่อนที่จะ ช่างเขาพาผมไป test ก่อนที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ย เขาใช้หน้าจอวัดโวลต์ของการทำงานของระบบไฮบริดเนี่ยมันวิ่งอยู่แค่7โวลต์7โวลต์6โวลต์7โวลต์7โวลต์นิดๆเนี่ยซึ่งผมก็สังเกตดูแล้วว่าหลังๆเนี่ยรถคันนี้กำลังมันตกมันไม่ค่อยแรง แต่พอเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยโอเคเนี่ยอย่างขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่มารับรถเนี่ยลองไปเหยียบไปคนละคันเลยคุณคนละคันคนละเรื่องวิ่งดีแล้วก็สังเกตได้เลยว่า ระบบตัดการทำงานสลับการทำงานระหว่างเบนซินกับระบบไฟฟ้าเนี่ยถูกต้องละ ใช่ละมันต้องเป็นอย่างนี้แหละดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า ปัญหาการที่รถเคยมีปัญหาคือกินน้ำมันเนี่ยน่าจะหายไปเพราะมันแก้ไปที่โจทย์ที่ถูกต้องละครับ มาเถอะครับ ถ้ามันมีปัญหาจริงอย่าทู่ซี เพราะว่า ถ้ามันเป็นไม่เยอะเนี่ยคุณก็ แก้ไขที่ตรงจุดเนี่ยมันไม่ลาม อย่าปล่อยครับ ถ้ารู้เริ่มว่า มันเริ่มจะมีปัญหาเนี่ยโดยปกติเท่าที่ผมทราบเนี่ยก็คงจะเป็นตามอายุ warranty ของมันละมั้งถ้าเป็นญี่ปุ่นก็น่าจะ10 ปีป่ะ ถ้าเป็นรถพวกอย่างนี้ก็น่าจะ 6-7 ปี น่าจะเริ่มออกอาการแล้วล่ะขึ้นอยู่กับการใช้ด้วย แต่พอใช้ใช้ไปเนี่ย ก็ถ้ามันถึงเวลามาทำเถอะครับ อย่าปล่อยไว้ไม่โอเคหรอกเสีย เงินเท่านี้ แล้วคุณใช้รถได้ยาวๆกับคุณจะดองดองมันไว้ แล้วคุณรอให้มันพังลามๆเยอะๆเนี่ยแล้วคุณมาทีเดียวเนี่ยเผลอๆจะแก้ไม่จบนะครับ เชื่อผมเถอะครับ ประมาณนั้นนะครับ